มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คณะสงฆ์ลูกศิษย์ลงมติปลดพระผู้ดูแลหลวงปู่แสง เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 คณะสงฆ์ลูกศิษย์หลวงปู่แสงญาณวโร ร่วมประชุมลงมติปลดพระอุปถากชุดดูแลหลวงปู่แสง ในวันเกิดเหตุ คณะหมอปลาเข้าไปที่วัด ออกจากการดูแลรับใช้หลวงปู่ เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ดูแลอุปถากหลวงปู่ในวันเกิดเหตุได้รับการติเตียนเป็นอย่างมาก พระอุปถากหรือพระปฏิบัติหลวงปู่ ดูแลหลวงปู่ไม่ดีพอ พระครูกมลวัฒนาธรหรือมนูประชานันท์เจ้าคณะตำบลโพนเมืองน้อย มีเขตดูแล 9 ตำบล วัดป่าทองสมรรัตนาราม ตำบลรัตนาวารี อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญกล่าวว่า อาตมาไม่เห็นด้วยกับการที่มีพระองครักษ์สองรูปซ้ายขวา มีพฤติกรรมเช่นนี้ ควรจะมีความรอบคอบในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องหลวงปู่ เพราะว่าหลวงปู่ท่านอายุมากแล้ว จริงๆแล้วหลวงปู่อายุ 104 ปี และยังมีโรคประจำตัวหลายโรค ท่านเองหลงหลงลืมลืม ดีแล้วที่มีการปลดองครักษ์ทั้งสองรูป แล้วแต่งตั้งขึ้นมาใหม่ ส่วนกรณีที่ทางวัดยังไม่จัดการปัญหาเรื่องรายรับรายจ่ายเงินทอง อยากให้ผู้เกี่ยวข้องลงมาช่วยแก้ไขไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายให้ถูกต้อง เพราะเป็นเงินจำนวนมาก อีกอย่างหลวงปู่แสงเป็นผู้ที่มีประชาชนศรัทธาแล้วก็นับถือ ทั้งจังหวัด รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ประชาชนทั่วประเทศ อาตมาอยากจะให้จัดระเบียบเรื่องของการเงินให้กระจ่างและชัดเจน มีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจน รู้ยอดเงินเข้าออกและเงินที่มีอยู่ เพราะลำพังหลวงปู่นั้น ท่านทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ท่านไม่สบาย ต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการจึงจะจัดการเรื่องนี้ได้ คณะสงฆ์ลูกศิษย์นะคะ ลงมติปลดพระผู้ดูแลหลวงปู่แสง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ